สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแม่ในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่18ค่ะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เขาว่าเป็นตัวตัดเลน05เด้อพี่น้องเด้อเขาว่าเป็น05ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามาวางแนวทาง สำหรับแนวทางข้ามโขงแล้วพี่น้องแนวทางของปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดฝากพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะค่ะ
เจริญพ ร
มื้อนี้ปู่มีอันใดมาฝากเนาะค่ะ
เป็นจังไดมีได้เฮบ่เมื่อคืนนี่
ได้เฮ็ดแล้วของปู่กับเขานะคะปู่
มันก็เลขธูปเม็ดเดียวนึงเนาะ
ค่ะ
ตัวผู้มันบอกตัวเน้นก็ได้ตัวรองมันก็ นั่นเป็นตัวนึงก็ จำเลขสองคู่นึง
ค่ะ
ก็เข้าอยู่นี่ก็ได้05เนาะ
ค่ะ
05เต็มๆหมดแล้วก็ตัดเล่นก็เลย
ค่ะบัว
น้องสาวก็ว่าโทรมาอยู่โอ้ยเห็นคลิปเจ้าอยู่ว่าซั่นข่อยเราไปมักเลขข่อยว่าซั่น
เออเพิ่นมักตัวใดล่ะคะ
คนบ่มีดวง
ค่ะ
ไปเอาเลขเจ้าของมาเสียเลขปู่จังซั่นแล้วซั่นเนาะ บอกแล้วตัวบอกว่า085ตัวรองก็086ซั่นเนาะ ซื้อ 08ซื้อ08
ค่ะ
0อัน ซื้อ08 05มันก็ได้ส่วนตัวซั่นดอกเลขเท่านั้นนึงซั่นดอก
ค่ะ
พากันบ่มีดวง
ค่ะ
พระเจ้าเสียเลขพระเจ้า
ธรรมดาแล้วครับบัว
เห็นว่ารัฐบาลก็ทั้งบนทั้งล่างซั่นดอก เห็นอยู่ว่าซั่นว่า
อืมค่ะ
แต่ว่าบ่มักว่าซั่นโอ้นั่นล่ะคนบ่มีดวงซั่นดอก
ค่ะ
ตัวมันสิเป็นเงินเป็นคำว่าพากันมักซั่นดอก ซื้อไปอัน ตัวอื่นไปตัวมันบ่ออกพุ่นซั่นดอก ตัวภาคนี้ตัวผู้เน้นให้บ่พากันเอาซั่นดอก เสียเลขเพิ่นเด้อเสียเลขเขาเจ้า
ค่ะ
ปู่ยังบอกว่า3 เดือนเข้าพรรษานี่ผู้ใดเสียปู่นี่สิหมดหนี้หมดสินผู้แล้ว
ค่ะ
ผู้ใดมีหนี้ก็เลย ผู้ใดบ่มีหนี้ก็ แต่จับเงินแสนเงินล้านคือจึงปู่ให้พรผู้แล้ว
ค่ะปู่
เมื่อคืนก็ฝันแล้วล่ะ
โอ้ฝันละติค่ะปู่
เมื่อคืนก็เลย
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้3คู่มันคู่หนึงมันจำบ่ได้ไหม
อืมค่ะปู่
จำได้ 2คู่หนึง จำได้เป็นลางๆนี่เพียงก็จำบ่ได้ชัดว่ะ ตื่น ตั้งแต่ตี 2พุ่นแหม
ค่ะ
ว่าที่นั่นผู้นั่งสมาธิบ่ได้ สอดแจ้งคือเก่าว่ะ คันนั่งได้ดีๆนี่สอดแจ้งนี่จะ ความจำจะแม่นจังซี่แหม
ค่ะ
โดยมากก็นั่งได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงขาเนี่ย มันบ่ได้กินยาคือเก่าก็เลยนั่น ยาก็เป็นแพงสั่งเลยชุดหนึ่งก็เป็น 4,000 5,000 พุ่นยาก็เลย
ค่ะ
นี่ล่ะมันก็เลย ปวดขาน้ำละนั่งเลยเทละ ชั่วโมง2 ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
นั่งบ่ได้โดนนะเจ้ากี่โว้แต่ปู นั่นที่ดีนี่ นั่งแต่เว้นทุ่มหนึ่งจนทอดตีลังข้างแม่งแม่งตี 5บ่แล้ว
อืมค่ะปู่โอ้โดน
สอดแจ้งบ่แล้ว
ค่ะ
สอดจัดแจ้งบ่แล้ว ให้ตัวใดเป๊ะตัวนั้นบ่แล้ว
ค่ะ
ฝันเห็นลงน้ำนี่ซ่องใสปานตาแมวเห็นไหม
ค่ะปู่
อันมันเกิดอยู่กับเฮาปฏิบัติได้นะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็ได้คอยเฮ็ดไปเอาสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเดินจงกรมเอาเฮ็ดอันได้อันละน้อยจังซี่นะ
ค่ะ
แต่กี้มันนั่งเอานั่งเอาคากิลีนะนั่งเอาจนจะหูแจ้งเห็นจริงอีหลีอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้อีหลีเด้อล่ะเฮาเฮ็ดได้เลย
ค่ะปู่
เอาเรื่องความฝันเนาะ
ค่ะ
เอาเรื่องความฝันนี่ก็เลย ครับคือจังฝันคือเก่านั่นล่ะฝันหยังก็จำบ่ได้จำได้แต่ตัวเลข
ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นลางๆพร้อมแต่ว่าคือบ่ชัดเจนท่านี่
ค่ะ
แต่ผู้สุดท้ายนี่มันแม่นหยังท่านี่โทสุดท้ายนี่ แต่ว่าอันที่แรกมันปู่ว่ามัน994
994ค่ะ
อันที่สองนี่มัน54
54ค่ะ
แต่ว่าคู่ที่สามนี่จักเป็นหยังกันเนี่ย
ค่ะ
ไอ้บ่ฮวดนี่คือให้หลายคู่แท้ผู้ใดว่าอยู่แต่ว่าหูเมียขึ้นมาแบบจำล่างๆคือมันเพิ่นให้หลายคู่บ่ซั่นนี่ผู้ที่จำบ่ได้เพิ่นสิให้แบบล่วงหน้าหลายงวดคือยังงั้นอีแม่มาให้บ่ซั่นนี่
ค่ะปู่
ให้สามคู่เที่ยเดียวแบบที่ว่าแบบงวดนั้นงวดนี้งวดนี้ไปจังซี่นะงวดต่องวดไปเรื่อยนะ
ค่ะ
โอ้ยมันเพิ่นให้หลายต่อกันโพดบ่ซั่นนี่เจ้าจังจิตจังอีแม่มาให้เพิ่นให้มื้อนั้นให้หลานก็ให้สองคู่นึงเด้ล่ะ
แม่นค่ะปู่
มันก็ให้อัน65ก็ออก65เลยได้มันมาล่ะ
ค่ะ
โอ้56เนาะเพิ่นให้56เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นให้56กับอัน46เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้สองคู่มันก็ออก56แล้วก็มาออก46ต่อหวดนี่เพิ่นให้ไว้สองคู่แต่ว่านี่มันก็ให้ผู้หวดสามคู่แสดงพูดนี่ล่ะเลยหลงตัวเลขคือมันตัวใดตัวใดมันเท่าความฝันนำนะ
ค่ะ
เมียกันมาโอ้ยมันตัวใดเนาะวันนี้เรามาคิดถึงว่าโดน
ค่ะ
เรื่องย่านมันบ่ตรงนะจุเทียจะจำได้เป๊ะจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ล่ะปู่ว่ามันตัวนี้ล่ะไอ้ท่านก็สองตัวก็มันท่านเล่นน้ำเอา
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนั้นตัวหนึ่งปู่ว่ามันมันเป็นเลขหาบซะเนี่ยมันสิมาเลขหาเพื่อกันกับเลขไทยซะอาจจะมันว่าหาบเอาไว้หาบน้ำไหนแล้วอาจจะมันเป็น454
454ค่ะ
แต่ว่า54เนี่ยจำได้แหละแต่ว่าน่าจะมาสามตัวนะ
อันนี้ไปอันข้ามโขงบ่ครับปู่นี่ชุดนี้
ไปข้ามโขงก่อน
ได้ค่ะ
รัฐบาลปู่ก็ให้ไว้เม็ดเดียวนั่นละที่บ้านเลขที่นั่นละ
ค่ะ
แต่ต่อหวดเลยละ108นั่นละตัวฝันเห็นเฮียนนั่นละ
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งที่ว่าหลายเราร่วมกันบ่รู้ว่าคลิปใดเป็นคลิปใดนี่ก็นี่ละเอาเน้นๆคือลาวเป็นลาวรัฐบาลเป็นรัฐบาลรถ
ค่ะปู่
เอาไปให้ข้ามโขงไปก่อนไปจะจ่อวันตัวสิฮอดพุ่นมันก็โอ้มันเป็นครึ่งเดือนพุ่นเนาะ
ค่ะ
ให้มือสุดท้ายก็ได้หรอกกันเพราะนั่นก็เลยแต่ต้นปู่ก็ให้และละ
ค่ะ
180ก็เลยเนี่ย โอ้108เนาะ
ค่ะ
108ตั้งแต่เลขต้นต่อหวดเพิ่นก็เลย
ค่ะ
เอาได้เวลาไปละได้ไปนี่
ได้แล้วค่ะ
เอาแอดมินคือสิว่าสบายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
บ่สบายปานใดค่ะปู่
รักษาสุขภาพเด้อเป็นมันฝนหน้าฝนมันเป็นให้เป็นหนาวเด้
ค่ะปู่
ไปเล่นแข่งฝนคือเด็กน้อยบ่ได้เด้เฒ่าบ่แห้งดอก
ค่ะปู่
แต่เป็นเด็กน้อยได้เล่นเด่นปานใดก็บ่เป็นได้ไข่
ค่ะ
ทั้งโดดทั้งเต้นทั้งมุดทั้งตาดำตาแดงก็บ่เป็นเนี่ย
ค่ะ
ซุมื้อนี้ว่าตั้งแต่อายฝนซื่อๆก็จักจามจักไอแล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
เป็นนำร่างกายอยู่นี่
ค่ะ
เฒ่ามาก็เป็นจังซั่นล่ะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพสุขสุขคนล่ะทั้ง FC เอมินเนี่ย
จ้าปู่
ก็สิมีเท่านี้ล่ะอาจารย์นั่นเบิ่งก็จะปู่ฝันเพิ่นมาให้ย้ำๆเอาเด่นๆอีกก่อนมื้อแลงอีกก่อน
ได้ค่ะ
ออกมื้ออื่นพุ่นบ่แม่นบ่
มื้ออื่นค่ะ
เอาอันส่ำนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะปู่ค่ะ
หาจะเพิ่นมาย้ำอีกนี่ก็เลยให้เป็นแนวทางไปก่อนนี่ก็เลยมักก็จัดขัดกับบ้านเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางไปก่อนนี่ก็เลยปู่ก็ฝันจังซั่นล่ะ
ค่ะ
มันบ่จักว่าสิเว้าอีหยังเพิ่นให้แต่จากตัวเลขก็สิจำคลับคล้ายคลับคลานะ
จ้า
ปู่ก็เลยว่าตัวนี้ล่ะดิซั่นเนาะอาจจะเพิ่นมาย้ำอีกมื้อแลงอาจจะเอาจังๆเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะปู่
เอาบอก FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้ออาจจะเพิ่นมาย้ำอาจจะนั่นอาจจะปู่จำบ่ได้ค่ะอาจจะเพิ่นมาย้ำมื้อแลงอีกเม็ดเดียวโลด
ค่ะปู่
เอาให้โชคให้หมานมื้อวันที่ใดล่ะ
19ค่ะ
วันที่19เนาะ
ค่ะ
19ที่มก2 ทุ่มก็2 ทุ่มครึ่งก็ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อ
ค่ะ
เฮงๆปังๆนี่ก็เลย
ค่ะปู่
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ แนวทางข้ามโขงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเอาแนวทางของปู่ค่ะ994 994 454แล้วก็54ค่ะ พี่น้องคะ994 454กับ54เนาะค่ะ พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของปู่ค่ะมื้อวานนี่นะคะ พี่น้องคะมื้อวานเข้าโตตัดเลน05เด้อพี่น้องเด้อเข้าตัดเลน05นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางข้ามโขง พ่อพี่น้องอย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แนวทางของปู่มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ